อันนี้ชื่อด่านว่าอะไร
ลมหายใจไม่ออก เข้าจัง
ลมหายใจไม่ออกด่านสองฝั่ง มีรูหรือเปล่า
ไม่มีตาดำไม่ติดนะแต่ว่าอยู่โคตรไกล
เอ้าอยู่ฝั่งโน้นเหรอ
ใช่ Nurse Nurse Nurse
The Nurse ว่ะ เขาอยู่กับใครอ่ะ
ก็วิ่งวิ่งมาหาเราเนี่ยสองคนอ่ะ
ไปเขาเดิน ไปแล้วเจอกัน ไม่อยากจุก The Nurse เพราะจุกไม่เป็นค่ะ
เส้นขาวอันหนึ่ง
หวังว่าจะไม่เจอ คนโหด
ถ้าเป็นสเนปจริงๆต้องเห็นแล้วเมื่อกี้พี่เดินเงินมาแต่ก็ไม่เนียนนะเท่าไหร่ โอเคเครื่องกำแบบมี3เครื่องแสดงว่านั่นแหละกำแบบมี3เครื่องน็อกให้แล้ว บ้านใหญ่มี2เครื่องแสดงว่าบ้านเล็ก2เครื่องนะครบ7พอดี
หนูว่าบ้านใหญ่
โซนนั้น ใช่ใช่กำแบบมี 3 เครื่อง
บ้านใหญ่มีสามเครื่อง
ใช่พี่นับแล้วมี3เครื่องเลยพี่ปั่นกำแบบเครื่องหนึ่ง
<laughs> บ้านใหญ่ไม่มีโทเทมเดี๋ยวหนูจะไปเปิดกล่อง ว้าว Basement อยู่บ้านใหญ่นะ
โอเค
Basement อยู่บ้านใหญ่ เขาอยู่กับผู้ใดนี่ ไม่อยู่กับใครเลยเหรอ
อยู่กับตะไว้อยู่กับตะไว้
โอ้แต่ไว้โหดว่ะ
ก็อยู่กับเจ๊กสิเพื่อน
เจ๊กเจ๊กนี่
แหน่ผริง
ผมไม่ได้ <laughs> ผมมึนผมมึน
<chuckles> เดี๋ยวนี้หลงลืมเขาอยู่ตรงไหนจะไปซ่อมแถวบ้านเหลี่ยมอ่ะ
ไม่ก็จะบอกว่าถ้าผีไล่พี่พี่ก็จุกได้ มันไม่ไล่ดีแล้ว
เขาอยู่ตรงไหนเหรอจะไปซ่อมแถวบ้านเหลี่ยมอ่ะ
มา ซ่อมเลยซ่อมเลยพี่ปั่นคนเดียวอยู่แต่ว่าพี่มองผีอยู่นะ
ซ่อม ซ่อมฝั่งนู้นเลยพี่
ใช่มองผีอยู่มองผีอยู่
ซ่อมฝั่งนู้นเลยพี่ฝั่งนี้ปั่นสองเครื่องแล้ว
อยากกลางแมปเสร็จไปเครื่องนึงแล้วนี่คือกลางแมปของพี่
แก่โทเทมขาวหนึ่งอัน
ตอนนี้กลางแมปเหลือ2เครื่องกำลังจะไปปั่นบ้านใหญ่นี่ใครเนี่ยปั่นด้วยมาแล้ว ปั่นบ้านใหญ่เลยไอ้เครื่องที่มันติดบ้านใหญ่อ่ะนั่นแหละ
หนูจะปั่นบ้านเหลี่ยมว่ะ
ได้ ท่องทรงมีเครื่องหนึ่งอ่ะท่องทรงพี่นับแม่
เดี๋ยวนะ
โอ้
จะบอกว่าท่องทรงพี่นับไปกลางแมปนะท่องทรงอ่ะ
เอ้า คาตาโทเลิกหนึ่งแล้ว
โอเค
ที่ไหนวะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
มีธนาโทสีเขียวอะ โนวันแน่เลยวะ
โทเทมขาวพี่ถอนไปอันหนึ่งถอนกำแบบไปอันหนึ่ง
เฮ้ยทำไมไม่เห็นผิงอะ
ทุบให้ตายแน่นอนไม่เห็นจริงๆ
ทุบ โอเค
ขนาดอยู่ใกล้ๆยังไม่เห็นเลย
มันติด status ทุบให้ตายหรือเปล่าครับติดไหมที่มันเป็นหมวกแล้วปิดหน้าติดปะติดปะ
เขาพาไปไหนวะนะ
มาดูกันแบบไปบาร์บีคิวหรือเปล่าเครื่องติดอันนี้คือเครื่องบ้านใหญ่ ตาดำไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่เห็นวะหรือระยะมันไกลไป
ผิงเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ใช่ปลาต้องไปช่วยแหละ แต่พี่ไม่เห็นผีนะ
หนูอยู่ใกล้มาก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแคมป์อยู่แคมป์อยู่พี่รออยู่ ไม่มาว่ะแคม มาไหมเหมือนจะมา หาพี่มาหาพี่ช่วยได้แหละ
พี่ผมวิ่งไปไหน
ฮะ
ป่าป่าโอเค
ไหนผิงมีฮิวตัวเองด้วยป่ะเนี่ย
เอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มดิใจเย็นไม่เอาอย่าตีนผมผมพูดแล้ว
พี่ต้อมอยู่ข้างบ้านเหลี่ยมนะถ้าฮิวบอกได้ เขาน่าจะเพิ่งฝึกแน่ๆเลย ฟันแตกโทษทีครับทุกคน
หลุดครับ ไปหาเครื่องตึกไปหาเครื่องแตกใช่ไหมพี่ดูจอปลาอยู่ วิ
อ้าว
ผิดหายแล้วโนวันปะล่า
ตรงหนูไม่โนตรงหนูไม่ไฟนะตรงหนูไม่ไฟนะ
อ้าวผมรีบไปแล้ว โอเคผมขอโทษผมรีบไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจเฉยๆว่าเครื่องมันติดแล้ว
เพียง แต่จะบอกว่าเมื่อกี้มันหลุดไปมันมึนเจอปัดเปียวเข้าไปมึนจะสิ
ประตูอยู่ทางไหนบ้างอะฝั่ง
พี่เปิดประตูบ้านใหญ่อยู่ เปิดไปดูผีไปนะ
ไม่รู้ว่ามีโนบันป่ะเนี่ย
ผีไม่มาประตูนี้ไม่มา มองอยู่ไม่เห็นเลย99เฮ้ยผีจะมาประตูนี้ว่ะมาไหม มาปะล่ะไม่มายังอยู่ประตูนู้นแหละยังไม่มา กวักมือให้
อยู่หรออยู่กับผิงเงิน อุ้ยไฟฉาย
ยังไม่มาอยู่ประตูนู้นอยู่ประตูนู้นอยู่ประตูนู้นประตูนู้นเป็นไง
ไฟฉายหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยู่ใครหรือ
ประตูนู้นอยู่ไหนไม่รู้อะแต่ประตูนี้ปลอดภัยเฮ้ยมาประตูนี้นะ จะเปิดละ
โอเค
มาประตูนี้มาประตูนี้ยังไง ยังไม่ถึง ถึง
คือก็ยังไม่รู้ว่ามีโนวันหรือเปล่า
เฮ้ย ไปก่อนนะมาประตูนี้แล้ว เทสให้ เฮ้ยเขาเจอใครปะเหมือนเจอ ประตูนู้นน่าจะเปิดได้อยู่เฮ้ยเขากลับ
เปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ไปประตูนู้นนะ
ฮ่า my god อย่าทำแบบนี้กันเลย ไม่มาเนาะ ไม่มาแหละ
เช่าอยู่ประตูพี่ ตอนนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยพี่ยังไม่ไหลออกเลยให้เขาตีทีนึงเดี๋ยวรู้ว่ามีไม่มีแปะไม่มีโนวันไม่มีเอาให้ดูแล้วไม่มี
ไม่มีไม่มี กว่านะ อ้าวเพื่อน
เพื่อนเขาจุกโหดมากเลยนะจุกไปเกือบสี่เครื่องเอ้ยเกือบสามเครื่องเกือบสี่ก็แย่แล้วเกือบสาม
ผมเอง
ใช่เหรอ เก่งจังฝากจุก
ผมเนี่ยแหละ
ด้วยนะครับ
เอาวะน้องผิงใส่โจ๊กกลับมาแล้ว
เฮ้ยฝากจุกด้วยนะครับ เฮ้ยนั้นขออนุญาตไม่ใส่ตาดำนะ
ผมวนบ้านเล็ก
เฮ้ย วนบ้านเล็กเหรอ
เออแต่เมื่อกี้
ใช่ครับ
ไม่ได้วงนะเมื่อกี้แบบกระโดดปุ๊บผีหายไปผีไปไหนวะหายไปเลยอ่ะกระโดดทีเดียวหายไปเลย
เขาเข้าใจแล้วแหละเขาน่าจะมาฝึกแหละพี่ถึงว่า
<laughs>
จะมาฝึกซ้อมฝีมือ
ไม่จะบอกว่าเห็น
แอคทอรี่
add-on มาไม้ไหม
ไม่ตาย
เห็นเอา มาไม้นี่ไหมไม่ควรใส่ครับไม่ควรใส่อย่างยิ่ง จะบอกว่าไม่ควรใส่นะไอ add-on ตัวเนี้ยม้าไม้เนี่ย
เฮ้ย